ปรากฏการณ์วาฬบรูด้าเข้ามาหากินใกล้ชายฝั่งทะเลเขตบางขุนเทียน นอกจากตอกย้ำความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยแล้ว การพบวาฬบรูด้าทำให้นักวิจัยไทยเชื่อมั่นว่าวาฬบรูด้าคือหนึ่งในสัตว์เฉพาะถิ่นของทะเลไทยมานานแล้ว
ในบ้านเราเนี่ยจากการศึกษามาหลายปีเนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะเป็นกลุ่มซึ่งอยู่ประจำถิ่นในอ่าวไทยนะคะเพราะว่าเราสามารถเจอทุกปีในปีหนึ่งเนี่ยเราจะเจออยู่บ่อยๆอะค่ะถึงจะบอกว่าไม่เจอทุกเดือนแต่เราไม่สามารถสำรวจครอบคลุมพื้นที่อ่าวไทยทั้งหมดเพราะมันกว้างมาก
การพบวาฬบรูด้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้นักวิจัยไทยนำเทคนิคการใช้ภาพถ่าย Photo ID มาสำรวจศึกษาจำแนกประชากรวาฬบรูด้าในทะเลอ่าวไทยเป็นหนึ่งในความสำเร็จของการสำรวจติดตามพฤติกรรมและองค์ความรู้ใหม่ของวาฬบรูด้าในท้องทะเลไทย
ก็ทำให้เราได้ข้อมูลมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นเนี่ยในช่วงไม่ถึง3ปีดีเนี่ยเราพบว่า แม่เนี่ยทั้งหมดแม่ที่เป็นตัวเมียที่มีลูกนะคะ7แม่ค่ะให้ลูกเรามาแล้ว12ตัวค่ะมันเยอะมากคือตรงนี้การศึกษา Photo ID นอกจากจะได้เรื่องจำนวนตัวแล้วเนี่ยเรายังได้เรื่องของพฤติกรรมอีกต่างๆอย่างเช่นพฤติกรรมการผสมพันธุ์การกินอาหารเป็นยังไงหรือแม้แต่การออกลูกอะค่ะ
ปัจจุบันพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยรูปตัวกอที่นักท่องเที่ยวจะดูวาฬบรูด้าแล้วยังเป็นแหล่งหากินสำคัญของวาฬบรูด้าอีกด้วย นอกจากนี้วาฬบรูด้ายังทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตนักวิจัยวาฬบรูด้าและมีองค์ความรู้เกี่ยวกับวาฬบรูด้ามากที่สุดในเอเชียด้วย